ในภาษาเยอรมันนพดล come here เยอรมัน go.
Herr Noppadon, Sie haben kein Recht, unser Land an Kambodscha einfach zu geben. Sie haben unser Land verkaufen, Sie haben die Verfassung und das Gerecht verletzt. Heute kommen wir das Land zurück zu verlangen. คุณนพดล คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะขายประเทศของเราให้แก่ กัมพูชา ขายขายง่ายๆให้กัมพูชา คุณไม่มีสิทธิ์ขายประเทศของเรา UNESCO, Sie, Sie sollen die Entscheidung der falschen Vereinbarung äh, ปราสาทพระวิหาร alleine als Weltkulturerbe für Kambodscha zu bremsen. ยูเนสโก คุณ คุณควรจะไปพิจารณาใหม่เกี่ยวกับ ข้อตกลงที่จะให้ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยเป็นของเป็นมรดกโลกของกัมพูชา คุณควรจะ คุณจะควรจะพิจารณาใหม่แล้วก็ระงับก่อน เพราะฉะนั้นพวกวันนี้พวกเรามาพร้อมกันเพื่อจะทวงประเทศคืน
ปัตตานี ยะลา นราธิวาส Sekarang พันธมิตร ke semua ada dekat dengan tamu. Mau balas budi orang Patani, Yala, Narathiwat ที่ถูกรังแก มาตลอด ตากใบ ทุกคนถูกรังแกทุกคนถูกประณาม ว่าอิสลามไม่ดี แต่ไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากไอเหลี่ยม มันวางแผนล่วงหน้าแล้ว
โอ้ยไอเหลี่ยมเอ้ยไอเหลี่ยม เหลี่ยมเอ้ยตายแน่ และต่อจากนี้ไปจีนกวางตุ้งโดยสาวน้อยคนนี้ค่ะ
大家好，我代表全泰国华人，要我们泰国人要拿回我们全部的泰国领土。各位好，我代表所有全世界泰国人，我哋要攞回攞回我哋泰国领土。大大大家好，
สาวน้อยคนนี้มาจากรัสเซีย
Здравствуйте, друзья! Вот, นพดล пожалуйста, больше не продать нашу страну. Мы здесь, смотри, уходи, смотри. Здесь много людей. Это ваши друзья. ก็สวัสดีค่ะ คุณนพดลแล้วก็พี่ๆน้องๆที่ทำงานอยู่ที่นั่นนะคะ ให้ออกมาดูพี่น้องของเราที่นี่ค่ะ เป็นพี่น้องของพวกคุณนะคะ เย้ У нас страна, которая русские люди все любят нашу страну. Все русские любят Таиланд. คนรัสเซียทุกคนรักประเทศไทยค่ะ ทำไมคุณไม่รักประเทศไทย
โอ้ ลำดับถัดไปนพดลต่อจากนี้ไป นี่คือการปราศัยสดๆของพี่สาวของเราซึ่งจะใช้ในภาษาฝรั่งเศสตบมือหน่อย
Bonjour, Mesdemoiselles, Mesdames, Messieurs สวัสดีทุกๆท่านชาวพันธมิตรค่ะ นี่เป็นพิเศษสำหรับพนัก ข้าราชการชาวต่างประเทศนะคะ Vous êtes le fonctionnaire de ministre étranger, vous êtes les fonctionnaires du roi, de roi พระเจ้าพระเจ้าอยู่หัวนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว du roi. Vous n'êtes pas travaillé pour les malles, les trésors comme Mister นพดล qui les yeux n'est pas droit ผู้ซึ่งตาเหล่ไม่ตรง
ครับผมจะขอกล่าวเป็นภาษาญี่ปุ่นเพียงสั้นๆนะฮะให้เขาได้รับรู้นะครับ นะฮะว่าเราไม่ต้องการเขาแล้วนะฮะนพดล 今何やってる今タイの人みんなはあなたにいらないだからやめてくださいนพดล ออกไป นพดล ออกไป นพดล ออกไป ไอ้เหลี่ยม ไอ้เหลี่ยม ครับขอบคุณมากครับ
ก็คงเป็นความภาคภูมิใจ